ค่ะ เตรียมจะส่งเทรลเลอร์หนึ่งคันนะคะ คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ คันนี้จะส่งลูกค้านะคะ อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะเทรลเลอร์ตัวนี้นี่นะคะ สเปคหน้ากว้างตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 2 เมตร แล้วก็ความยาวนะคะ อยู่ที่ 4 เมตรนะคะ ตัวนี้ใช้งานอเนกประสงค์เลย ลูกค้าไปบรรทุกรถนะคะ รถหลายรุ่นหลายอันนี้เลยนี่นะคะ ตัวนี้ไม่มีชุดไฟลูกค้าไม่ได้เอาชุดไฟนะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีชุดไฟแต่ว่าทางร้าน ติดตั้งไฟนะคะ ระหว่างตอนลากไปส่งให้ลูกค้านะคะ ตรงนี้นี่นะคะ เตรียมจัดส่งนะคะ คันนี้สองสีสีสันแสก สวยมากเลยนี่นะคะ สีส้มสีเขียวนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมจะส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวไปถึงที่นู่นแล้วถ่ายรูปให้ดูกันอีกทีนะคะ ใช้งานอเนกประสงค์เลยคันนี้ สเปคหน้ากว้าง 2 เมตร ยาว 4 เมตรนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยไปบรรทุกรถอะไรแมคโครรถไถนะคะ หรือว่าใช้งานอเนกประสงค์นะคะ มีคอกมีเพิ่มคอกเพิ่มการบรรทุกนะคะ ด้านข้างหรือว่ารองรับ การบรรทุกนะคะ ตัวนี้จะมี 4 ตัน แล้วก็จะเป็นดุมใหญ่กว่านี้ก็จะมีอยู่ที่ 6 ตัน แล้วก็ 8 ตันเป็นดุมใหญ่ดุม 6 ล้อเลยนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลย โอเค
งานเทรลเลอร์ให้ลูกค้านะคะ ถึงบ้านรับถึงมือเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้นะคะเทรลเลอร์อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ